มื้อใดละจักโมงกะว่า
สบายดีพี่น้อง
บ่จักแล้วก็พูดไป ไปคุกคนขี้รัก
มื้อนี้แขกผู้มีเกียรติมาเยี่ยมเยือนเด้อพี่น้อง
จะมันขี้รัก บ่เฮาอัน ปิ่นกล้องไปใส่ละ
<laughs> ไผแขกผู้มีเกียรติ
แขกผู้มีเกียรติ
แม่อ้นพอแล้ว
สบายดีนะ
แขกผู้มีเกียรติมาเยี่ยมเยือน
ทั้งมีเกียรติทั้งมี
<laughs> ต้องมีเกียรติต้องมีเกิบ
เกิบก็มีเกียรติ
สบายดี
มื้อนี้หันหน้าร้านซื้อเพิ่นนั่นรุ่นเลขกัน
ก็มี
แม่
แล้วก็เอาเบียร์มากินกวดหนึ่งพี่น้อง อืมเอาเบียร์มากินกวดหนึ่ง
อันนั้นประเพณีแขกคนมายามเฮือน
อืมเออ เออ มายามเฮือนน่ะมาค้ำมาคูนเนาะ
ทำต้อนต้อนฮับเพิ่นว่า
ทำต้นต้นฮะ
อืมต้อนหับ
อ่า
อืมผู้ร้านก็ซื้อเบียร์กวดหนึ่งหับ
นี่เจ้าถิ่น
อืม
น้าสาว เออมีหยังดอกพี่น้อง
มาหมวย
เอออืม
มา
แม่ลูกอ่อนก็กิน้
นี่เด ร้านน้อยก็นอนแล้วแง้งอยู่นี่รับ นอนอูแล้วก็รับนอนอูตะเมก อืม รับแต่เช้าอิหยังก็ซื้อเพิ่นอันนี้ หึ
มีโชคมีโชค
เท่ามีโซกมีซับซื้อลิ้นเท่าไฮคิว
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ท้าวมีโซ่
ชื่อเล่นให้คิว
เออเท่า ซื้อลิ้นไฮคิว
เออ เธอลินไฮคิว
คือชื่อนมเนี่ยนะ
อ่า
เออ
ก็เอานมอะไรมาเป็นสื่อ
ทางนี้ก็นั่งปินกับมาเด้อร้านกับมา
เอา
สบายดีลูก
อืมอืม มาเล่นลูกหลานมาเล่นน้ำน้องนงมาเล่นน้ำพี่น้องอืม
กินฮอดกินฮอดเรือมอนนะ
เออบ่ได้มาเหิงเลยเด้เนาะ
อืมมันมาโดน
อืม
มาลูกน้อยลูกอ่อน
โอ้ยอาตีข่อยก็รับพี่น้องเอ้ยบ่นึกว่าฮะ ผู้น้องมานอนอู่บ่ญาติอู่นอนก็นอนอยู่นี่อ้าวอุหล่น
แม่นเลยเนาะ
แดดเด้
น้องก็ไม่ยากอืม
ป้าจะมาบายลูกแกแม่เหือ
แต่น้ำมันเอามาพี่นะอ้น
เออ
พัดลมหน้าใส่นะพัดลมนะ
เอาเขาห่มแม่เขาห่มอืม
ลมจังหอดแน่
อืม เออ งับ เออ งับตู้นั่น มาเบิ่งเด็กๆพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอีหยังทางนี่ฮะในไสสิสูบอ่างอยู่ไสสูบอ่าง
นี่
ฮะ
อ่างน้อยๆ
สิเฮ็ดไปได้สูบอ่าง
อ่างน้อยๆมามามาสบายดีจ้าปาลุง
เสียบใส่นั่นใช่บ่
สบายดีจ้าปาลุง
สิเสียบ เสียบไปนั่นจะสูบบ่เฮ็ดได้ได
เอาขึ้นเลยมันกว้างโพดเอาแล้วนะอะไรกันนะ
ฮะ นี่ก็นั่งลงเพิ่นดังไผ่ให้ยายเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนสิปิ้งเนื้อหมู
โอเคโอเคได้บอสซัมนี่
สิปิ้งเนื้อหมู
โอ้โหเดี๋ยวเราจะอ่านค่ะ
คืออยากกินข้าวแล้วบัดนี้ ปิ้งเนื้อหมู ให้ร้านดังไผ่ให้ เป็นนะเด้อดังไผ่กับนางลุงก็ได้
กินเนาะเอายานี่เอารสใส่ข้าวคั่วมันสิหอมบ่
มาพี่น้อง มากินส้มมะม่วงแก้มเบียร์เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้อ
แคะ
อืม รวมรวมกลุ่มมื้อนี้
อีแคะ หอมไหมหมอนอะไรน่ะ
รวมกลุ่มรวมกลุ่ม กินส้มมะม่วงแก้มเบียร์
เอาว่าใส่ข้าวคั่วมันสิบ่หอมหอมหอมแล้วข้าวคั่วมัน
ต้องกินไม่ได้เนาะไอ้น้อยกินนม
เปียกหนึ่งสองเปียกก็พอรสกินแก้ยาก อันนี้ก็จะอันนั้นกินมันอันอันนั้นอันนั้นนี่เลยแก้วก็กิน
เอาออกเป็นยังไงนี่มันถือเลยนี่
เออน้ำเฮาเนี่ย
ของเด็กน้อยบ่ ของน้องเมฆบ่นะ
โอ้ยตู้ซักผ้าตู้ปั่นห่างยังบ่
ลงตู้ปั่น
ลงสู่ปั่นเป็นหยัง
อืมเช้าเดียวแห้งปับเลย
เออ
ข่อยปั่นสองมือข่อยก็ปั่นสองมือข่อยก็ปั่น
แม่น เออบ่ฮู้บอกอยู่ญี่ปุ่นได้อย่ามา
น้อยมันทัน
ยังถูก
เว้ายาวได้
มันสะอาดได้
บ่นั่งบ่นั่น
อืม
เออ
กินมะม่วงแก้มเบียร์มีบ่พี่น้องมันจังกระบอได้นั่น
แม่น
ตัดกันเลยเนาะ
อืม
กระบอได้เมาเหมือนบ่จะเมาสังเบียร์ดำขวด
เออ เออ
อืมเบียร์ดำขวดกินกับมะม่วงเว้ยแม่หมอนไปกินเบียร์เด้อพี่น้องเด้อกินสมเด้อ
งามของ เจ้าคือได้โมงงามแท้
ลูกหลานมาแล้วก็กิน
บ่มันเจ้าคือได้โมงงามใส่แท้
อืม อืมอืมลูกสาว
งามเนาะ
สาวให้
เอองามได้ฮะ
โมงข่อยนี่นะ
ลูกสาวให้
บ่
อืม
อืมงามงามเจ้าคือบ่ใส่เองโมงวัยรุ่นงาม
ข่อยบ่ค่อยมักใส่
เพิ่นบ่มักใส่เพิ่นถิ่มนั่นถิ่มนี่ข่อยอีต้นมันคือบ่มีอันขา
เออ เออแม่น
แม่พ่อแม่มอนว่าเออ
อืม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 
เออเอาใส่ไป
ป้าไว้หั่นป้าไว้นี่
สองพันสาม
ข่อยก็เลยเอามาใส่ข่อยมักเบิ่งเวลา
งามเลย
ข่อย
อืม
ข่อยซื้อต่อพันพัน
ก็บ่มักใส่หรอก
ป้ามันจ้ะ
ข่อยมักคันมีคันโมงถึกใจก็บัดนี้นะข่อยใส่ตลอด
ข่อยก็เลยบ่ได้ใส่
ข่อยคัน
ข่อยจะให้ข่อยใส่บ่ข่อยไปขุดจิโร่ตลอด
เอาเจ้าก็เบิ่งโมงกิโล
อืมจักโมงเลยนี่
นาทีหนึ่งได้จักได้จักโตแล้วนี่
อืมข่อยน่ะมักเบิ่งโมงข่อยน่ะ
มันก็สั่นกระหลอกกระหลอกอยู่นะเนาะ
เอาก็ก็เบิ่งโอ้ยนาทีหนึ่งนี่ขุดได้จัก
อุ้ยเวลาจกเอา
ผัว
โตเลย
จิโร่ก็พอดีถือขี้ดินเบิด
ข่อยเด้อ ผัวข่อยมักใส่เรานะไปใส่ก็ใส่แต่โมง
ข่อยเห็นชุมเจ้าบ่มักใส่โมง
อ้าคนมีเวลาได้ผัว
บ่เฮาบ่มัก
บ่แม่นข่อยบ่มักข่อยบ่มีข่อยคันซื้อข่อยอยากซื้อแบบราคาดีๆโลด
เจ้านะ คนมีเวลา
เฮานี่บ่มีเลยได้
เออ
ข่อยมัก
เฮา
ข่อยนี่มักใส่เลย
ผัวข่อยคนมีเวลาผัวข่อยนะ
มักใส่โมง
มีอยู่โมงอันอยู่ในเรือน
โอ้ยลูกหลานแม
เห็นที่ชุมเจ้าปลด
แต่
่
ไว้มีโมงก็บ่ใส่
โอ้ไว้ได้หั่นแหละเอาย่างอยู่ได้หั่นแหละ
แม่
มันหนักแขน
โมงกันหน้ากันปลดทั่วที่
แต่ว่ามีบ่ใส่อ้าวบ่ได้
นักได้
มันบ่ใส่
มีแล้วบ่ซื้อเลยใส่
ข่อยนี่ข่อยมักใส่แต่แต่ว่าเฮา
เอาใส่ก็ตอนนั้นอยู่ไทยอ้นซื้อให้
เฮาบ่มีความหมายว่าข่อยอยากใส่ราคาแบบนี้ขึ้นไปหั้นนะ
มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะอ้นให้
กันน้ำได้
เฮาใส่มากอมาแก้แล้วบ่คัก
อืมกันน้ำได้
จะไปใส่ละโมงจ้ะโอ้ถิ่มหรือบ่
งาม
โมงข่อยหันตายจ้ะ
อืมเจใดเบิด
เขาก็จะถูกแก้ใจอ้นมันไม่คล้ายขาดแล้วก็ขาดเลย
มื้อนี้นะมือหวยลาวออกเด้อพี่น้องก็เลยร่วมกลุ่มกันเว้าเรื่องเลขเขาสิซื้อเลขหยังเขาสิซื้อเลขหยังอืม
น้องนัดบะ
เอฟ ซี อยากซื้อเลขหยังก็ซื้อเด้อเลขมาหน้าบอกเด้อพี่น้องเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์แปดแล้วก็แปดแปดเด้อมาหน้าเขียนตัวเลขเด้อ
แปดเจ็ด เออกระต่ายเนาะ
หมอนี่ก็บอกแป๊ดๆวาน
เออ อันนี้บอกแปดแปดเมื่อวานมันออกแปดหนึ่งเนาะ
อืม
เออ
แปดแปดสิบมันเบาเนาะอืมอืมแปดแปดสิบแล้วมันออกแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เออหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ออกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะเลขเวียดเนาะ
เอ๊ะ เงินขายกิโลบ่ยังบ่นี่เงินขายกิโล
ออกแล้วนะเลขเวียดเพิ่นบอกเลขเวียดเมื่อวานนี้
ไม่ได้บอกเขาจะเกลือได้เขาอยากเขา
มื้อนี้หันมาหน้าเขียนตัวเลขมื้อนี้นะใครซื้อก็ซื้อ
อายะอยู่ไหน อายะได้ อายะอยู่ไหน
บ่
จะนะเขาก็บอกเด้อ
น้ำมันน้ำมันค้าน้ำเราเนี่ยมวย
คันเอาได้ก็ถืออยู่วันนี่
มันไก่มันเขต
เอาได้ก็ซื้อ
แปดหนึ่งอ่ะ
มันตรงมันเออ
แปดหนึ่ง
เอาไปว่าแปดแปดเล็กน้อยจ้ะเอาก็ต้องเอาแปดหนึ่งเนาะ
มันเย็นเนาะ
อืมเราเอาไปยัง
โอ้ยมันออกเลยจะแป้ได้โอ้เด้อ มันเว้ามาแปลกๆก็ชื่อแปลกๆเลย เอาตรงๆเลยนะความหมายแต่เฮาอะมันมันจักสิว่าอะไรเนาะ
บ่แปดแปดเขาก็เอาแปดแปดเมื่อวาน
อ่า
ตัวละห้าพันกีบ เอาซื้อนะแม่บอกเลยเด้อนี่เลขมาหน้าบอกเด้อ
ตีทองเด้ ด
เจ็ดแปด
ให้ เมื่อหาประวันแน่
ศูนย์แปดแปดแปดมันเขียนน่ะ
เจ็ดแปดนะข่อยกับความฝันเฮา
เมื่อหาประวันแน่สิ
ฝันว่าเหม็นคืองูกัด งูกัดแขนมันอยู่อ่ะโอ้ยมันคือขบคอมันว่ะ
มันออกเลขยังมาเนี่ย มันออกเลขยังมาเนี่ยพันยังเมื่อคืนเนี่ยลืมพันคิวได้ไหนพัน
งู พันมาไปทางแบบปิ้งไก่เขาจัดงาน
มันก็ปิ้งไก่เราเลยไก่เราแล้วเนาะ
เขาเห็นงานขายอันป้าเกิบ
แล้วก็แล้วนะ
เลขไก่เลขเวียดออกเมื่อคืน
ก็มีแต่ผู้งามๆกระเป๋าก็มีแต่ใบงามๆว่ะเฮาน่ะอุ้มลูกน้อยว่ะได้ลูกน้อยเลาะว่ะ
เลขลิงโอ้ยเลขลิงกับเลขแมวแมว
เลาะบุญ
เลขปลา
เลาะบุญพัดว่ามีฝรั่งคนแอฟริกานะคนดำๆปล่อยงูใส่มันปล่อยงูใส่คนในงานค่ะ
สาม เลขหนึ่งเนาะ ยาง งู
งูปัดไปสุกัดแขนเหม็นเฮาห้องโอนโอ้เอ้ยมาซอยตั้งหายผัวปลุกเอา โอนโอนขอกำลังฟันบัดนั้นจะว่าปลุกว่ะโอ้เจ้าหายอยู่เบิกอยู่ว่ะผัวว่ะผัวปลุกเอาเฮาอ่ะ
เออ
โอนมาแล้วโอนโดดจับคองูว่ะ
อ่า
ว่า
จับกับ หากับเจ็ดไปเจ้า
จับกับ
เอา
กัดอัน
เจ็ด
เอาอีแม่ซื้อแม่ซื้อซื้อซื้อ
นี้กัดแขนมันนี่
คนมีเลยเด้หาเจ็ดเจ็ดหา
จดจดจดเออนี่แหละเข้าได้หาเจ็ดเจ็ด
นายแม่ซื้อเหล็กเสือ
เอออ้าขอยลืมเลขเสือข่อยเห็นบ่นาง
ห้าสี่
บ่ข่อยสิเอานำความอันนังอ้นนี่เลยหมู่มาทางแบงปิ้งไก่กับเด็กไก่
ห้าแปด
เด็กน้อยก็โอ้เด็กน้อยเนาะไปเป็นหลายเลยเนาะ
ห้าเจ็ดก็มีเนาะ
เด็กน้อยนี่ก็เป็นลิงนี่อุ้มเด็กน้อย
บัดที่มาแล้วเขาแล้วหามเหม็นขึ้นรถไถว่ะ
อืม
อุ้ยหลายตัวสัตว์แต่ขอบ่จักแนวซื้อน้ำ
ออกแล้วได้เลขฮะ
ขึ้นรถไถสิไป
เจ้าดอก
ออกไปพักเบิ่งดูหาออกแล้วได้ฮะจักนาทีแหละฮะ
ห้องหมอ สิบเจ็ด
ออกแล้ว
เด็กเวียดบ่
อืม เนาะเด็กมันไปนอกบ้าน พี่น้องป้องไป
ซื้อแล้วบ่เด็กเวียดนะ
ขี่รถไถเขาก็ยังเป็นควายอีกกับปานนั่นนะสาว
อืมแม่นเลย
เล็กกบนะ
หกสี่
สองสี่ออกศูนย์สี่แล้ววะเนาะ
สองสี่ เออ
ศูนย์สองสี่
ซื้อไทยสี่บ่เบิดนางแม่น
เด็กเลยเด็กหาโมงครึ่งบ่มันออกนี่
เอาเอาเหลือบนบัดนี้เอาแม่
ไปตอนหาโมง
คนนี่กับบุตรเช้าบุตรอากมา
งูงู
เลขล่างมันออกก่อนบ่
เออ
ก็ได้วน
งูนะ
ก็ได้
งูฮะ
ไปปิ่นมันไปกินน้ำอันได้นัดบ่
สามพัน
เอ้ามันไปใส่เห็นว่า
ส่งบริขอนี่นี่
เอาให้แน่อันน่ะ
ส่งให้อ้นเบิดแล้ว
ไก่กุ้งกวางอะนะไก่กุ้งกวางค่ะ
ยังนะเด้
บุญบ่
เออไก่กุ้งกวาง
แมว
เอากระยาเจ้าเขียนไหม
เก้า สิบแปดห้าแปดเก้าแปดเขาจะเอาแต่เก้าเก้าแปดยังไม่ทันเอา
ไก่กุ้งกวางกล่องละเอ่อกล่องละพันไปไก่กุ้งกวาง สองแปดหกแปด
สี่เก้าแปด
สามสี่เจ็ดสี่สามหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เออเออเห็นปะ สิบแปดห้าแปดเก้าแปด
คือว่าเจ้าเอาเลยเนี่ย
อย่าเผาอย่าเผานกยุงน้ำนกแคน
ไปเอาแต่สิบแปด เก้าแปดเขาไม่ได้เอา
นกยุงอะนะ
มีแต่สิบแปดไปเอานะ
นกยุง
สี่เจ็ดแปด
ตัวละพันอย่าเผาก็เด้อใส่ได้ตัวละพัน
สี่เก้าแปดกับเก้าแปด
สี่เก้า
แล้วก็
แปด
เออเก้าแปด
อันนั้นเอาเลขอัน
เก้าแปด
สองสี่มันออกเอาเลขปลาขาวอ่ะนะ
เออตัวนี้สามตัวนี้สอง
ปลาขาวนะเอาสองพัน
สอง
เออพอเท่านั้นแหละ
ปล่อยปลาขาวมาสองพันแล้วก็เลขหนูนะ
บ่ได้ขอซื้อเลขลาวแล้วเขาบอกเอาเลขเวียดได้
เลขหนูเนี่ย
ซื้อเลขลาว
เลขหนูตัวละพัน
แรงไปแล้วจ้ะ
ตา
ถ่ายก็ได้กันนะ แรงเด้อโอนเด้อ
สองสามหกสามตัวละพัน
สู้คือบ่ปาดกินมะม่วง
มีแต่เลขปลานะกองสอง
แจ่วนี่คักคือหยังเลย
เออกินข้าวกับข่อยกินไป
หอม หอมข้าวโพดอย่างมัน
อืม คนลืมลืมตำกระเทียมใส่
เลขลิงตัวละพัน
ข่อยกินไปแม่
ไก่ได้เลยเนาะไก่เนาะ
อืม
เปิดข้างนอกไป
เลขลาวเด้อนี่ส่งก่อน ของป้า
อ้นใส่ซิงค์นะสาวในตัวละพัน
เป็นนั่นเป็น
ก็มาเนี่ย
เป็นเป็นหกสิบหกอีกแม่
ฮะ
หกสิบหกของเจ้า
ไก่กุ้ง
เออ สิบหก
อะไรนะอ้น มีแต่ปลาขาวตัวสองไก่ละพัน
กินสมรอบสองคือแซ่บ
อะไรฮะ
กินรอบนั้นบ่แซ่บ
ห้าเจ็ดเจ็ด
แม่ใส่น้ำก้อนให้แน่
ตามเจ็ดตาบ่
แซ่บ
เอาคือเห็ดเป็นไทยพาเห็ด
เอ้ยปิ่นเห็ดหานี่
เออ
เออ เอากับนี่แล้ว
ไปทำงานแล้วปะ
ไม่ผู้ใหญ่เลยก็
กินหยัง
กินอันนี้ก็ได้กินยังอันนี้ยังเลยนะคะ กินยังไง
สีบัวนี่แหละมันหายมันเบิดเทละอย่างไป
เดี๋ยวให้ไอ้ปิ่น
ชานมเออนมมันมีเนาะนมหมดเนาะ
สองสาม
ไม่ได้ไม่งั้นก็ต้องใส่น้ำมัน
นี่เลขอะไร
เออแน่นอน
มันคือโน่นะ มันคือ
แซ่บหลาย
ไปเลยนะใส่มาใหญ่
มีกุ้งไก่กวาง
เอาสอง
แล้วก็กุ้ง
ฝนตกเลยนะเด้อฝนตกฝนตก
เอามาคนแม่
ตัวละพัน
เอาข้าวเลยนะสาวสาว
เราเรียกเราเรียกพันเนาะ
ฝนตกน้องฝนนะพี่น้องเด้อแม่มาก็ไปกันเด้อคลิปนี้เด้อ
บายบายจ้า
ฝากกดแชร์กดไลค์ซับกระไข่ส่องแม่มอนนะจ้า บายบาย
นี่
ซุ่มหัวกันใส่เหล็ก